Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติเมื่อคืน อี พี ที่ เก้าสิบสองครับไปตกปลาดุกเล่นนะครับที่ปะปาปวกแดงระยองนะครับผมได้ปลาดุกประมาณ สามสี่ ตัวนะครับแล้วปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ปลาบู่นะครับ ที่เหลือจากนั้นก็ ทำกินเมื่อคืนนะครับย่างปิ้งย่างน้าหิวข้าวไม่ได้กินข้าวนะครับผมพอดีทำงานกลับมานะครับก็เลยมาตกทั้งคืนเลยนะครับผมใน อี พี ที่ เก้าสิบสอง คอยติดตามรับชมนะครับผม ครับผมตอนนี้มาถึงหน้าจุดหมายแล้วนะครับผมกับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมหมายนั่งร้านเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาลองเทสเหยื่อของน้ายืนเยอะนะครับผมว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับผมนี่หมายนั่งร้านประจำนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับแล้วน้ำแห้งค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมวันนี้ไม่รู้จะมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับผมแอ่งนี้ ดูทางก็น่าจะมีตัวนะครับเดี๋ยวต้องลองเทสดูครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม มีป๋าเพิ่งมาลงเหยื่อเมื่อกี้นี่นะครับผม น่าจะยังไม่ได้ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมไม่ลองไม่รู้ครับผม ว่าจะเจอปลาหรือเจอจระเข้ก็ไม่รู้นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับผมพบกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับผม วันนี้ก็ ตอนเช้าก็มาเข้าสู่ที่ อี พี ที่ เก้าสิบสาม แล้วนะครับหลังจากที่ ตก ไส้เดือนนะครับเหยื่อสดไปเมื่อคืนนี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสองแล้ววันนี้ อี พี ที่ เก้าสิบสาม เรามา ดูบรรยากาศและตกปลา เล่น ในอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล หมายนั่งร้านเช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้เราเรามาดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าบรรยากาศคลื่นแรงลมแรงนะครับผมก็เลยไม่ได้เทสเหยื่อนะครับผมก็เลยเอาเหยื่อสูตรนกผิดทั่วๆไปนะครับมาเทสลองดูนะครับผม ดูก่อนว่า จะมีตัวกินบ้างหรือเปล่านะครับผมเอาไว้โอกาสหน้านะครับผม ค่อยเทสเหยื่อ นาเย็ดยินเยอร์อีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะดูจากสภาพหมายและบรรยากาศวันนี้แล้วนะครับลมค่อนข้างแรงนะครับผมคลื่นค่อนข้างแรงนะครับผม มีโอกาสได้ตัวค่อนข้างยากนะครับผมโดยเฉพาะวันหยุดด้วยนะครับผมปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับผม ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองเทสเหยื่อดูอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็ใช้เหยื่อหัวเชื้อพกผิดทั่วๆไปนะครับผม ที่เคยใช้ตกประจำนะครับ ดูว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากนานาทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผมกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดิน เดี๋ยวไปติดตามรับชมเลยนะครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
เข้าจัดเลยแล้ว
อ๋อกินแล้วเหรอ เบาแท้ โอ้ตะเพียนหรือว่าอะไรนะ โอ้ ตัวแรกครับผม ไซส์ย่าง ดูทางนี้กินอีกแล้วครับผมอือ สองตัวนะครับไซส์โลนะครับโอ้โหสวยงาม อืม ตัวกำลังสวยเลยนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับผม โอ้มาดีทางนี้อีกทีนะครับผม โอ้กดกระจายเลยนะครับผมวันนี้ น่าจะตัวสวยครับผม ส่วนใหญ่ไซส์โลทั้งนั้นนะครับผม ดูตัวนะครับเป็นยังไงนะครับปลากินดีนะครับวันนี้ครับ ต้องรอจังหวะกันครับผม อืม นะครับ หลักๆไซส์โลเลยนะครับผม ยังไม่เห็นตัวครับยังขึ้นน้ำแล้วโอ้โหตักเลยโอ้โห สุดยอดไปเลยครับผม
Okay.
โลกว่านะครับวันนี้ครับผม คอยติดตามตอนต่อไปครับผม โอ้มาอีกแล้วครับผม อข้าทางนู้นแล้วครับ นี่เป็นไงไซส์สวยไหมโอ้โห เกือบโลเกือบโลทั้งนั้นเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ ปลา ปลาน่าจะเข้าทางจุดนู้นหรือเปล่านะครับ ดูไซส์กันนะครับ โอ้ไซส์สวยครับดูไซส์ครับอือ เกือบโลไหมครับเกือบโลไหมครับอือ สวยงามครับตามท้องเรื่อง โอ้ย ติดกันอีก โอ้ เอ้ย อืม อ่า รู้มีปลาติดมาแล้ว ลอกไม่ค่อย ติดยากเหรอ เอาไปดึงขาดเลยนะ
เราจะ
อ๋อ ติดคันนี้อีกคันหนึ่งมั้งเนี่ย น่าจะคันนี้แหละครับ
นี่ยาก
เออ
ยากจริงเลย
นี่ ดึงตั้งนาน โอ้
ขึ้นเลยแล้วเนี่ย
ดึงขาดนะ อืม เอาวิว
ไปน้ำมา
โอ้
ใช่น้ำ
อะไรมันตัวแค่นี้ก็มีเหรอเนี่ย ลมแรงจัด ดีไม่หวาดไม่ไหว มันมีไหนหมด ตะเพียน อยู่แน่คันนี้ โอ้ เหมือนปลานิลเล็กเลย โอ้ อะไรวะ มีไหนหมด มีไหนหมด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผม ลมค่อนข้างแรงตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม ปลากินช่วงเช้าไปนะ มาช่วงบ่ายๆเที่ยงเที่ยงนี้แทบจะไม่แตะเลยครับลมแรงทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะ แย่มากๆเลยครับบรรยากาศตอนนี้ เปลี่ยนเหยื่อไปสี่ห้าชุดแล้วนะ ยังค่อนข้างเงียบมากเลย ดูไปเรื่อยๆนะครับผมว่าจะมีตัวให้ เอาขึ้นหรือเปล่านะครับผมวันนี้ วันนี้นะ วุฒมาเล่นด้วยนะครับวันนี้ น่าจะกลับแล้วครับไม่ไหวนะครับคลื่นแรงครับ ตีเบ็ดยากปลากินยากด้วยนะครับวันนี้ วันนี้ปลาข้าวทางโน้นค่อนข้างกินดีนะครับผมฝั่งโน้น ฝั่งนี้ปลานิลไม่ค่อยข้าวนะครับมีแต่ปลาตะเพียนตอดนะครับ ถ้าวันนี้เทสไม่สำเร็จก็พรุ่งนี้ค่อยมาเทสใหม่อีกทีนะครับผมว่าจะเป็นยังไง คอยติดตามชมครับผม ไปวันนี้ลมค่อนข้างแรงมากครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดก็เตรียมตัวกลับบ้านเลยนะครับผม ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ อี พี ต่อไปเดี๋ยวเจอ กันที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.